ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ พอดีได้กลับมาดูแลระบบนะ ในส่วนของหน้าฝนนะครับ สิ่งที่จะขาด ไม่ได้นะก็คือตัวป้องกันฟ้านะครับ Surge Protection นะในส่วนนี้ก็มีไว้เพื่อที่จะ ดักนะครับแรงดันสูงนะที่มาจาก ระบบ คือจากแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับที่ โดนอาจจะฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลุดลอดเข้ามา ในระบบนะครับ แต่ว่าทางฝั่ง แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีการต่อในส่วนของ เจ้าตัว สายกาวนะครับ เรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่ง แต่ถ้ามัน เล็ดลอดหลุดมานะครับ ก็จะ มาผ่านเจ้าตัว circuit breaker DC ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะเข้าสู่ระบบนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีตัว Surge Protection ต่อเอาไว้นะครับ เพื่อดึงลงกาวอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Surge Protection นะตัวป้องกันฟ้าในที่นี้นะครับ ก็จะต่อหลังจากที่ ผ่าน Circuit Breaker มาแล้วนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อว่าถ้าในกรณีที่ เรา off ระบบนะครับ ก็คือดึงตัวนี้ลงนะครับ แรงดันไฟเนี่ยมันจะไม่ผ่านเข้ามาแล้วตัวนี้จะไม่ถูกใช้งาน แต่ถ้าในขณะที่เราต้องการใช้งานระบบโซลาร์เซลล์หรือนะครับไม่ได้ off ไม่ได้ปิดระบบนะครับ ในตอนกลางคืนหรือตอนฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ไม่ว่ากลางวันกลางคืนก็ตามนะถ้าเกิดเปิดใช้งานนะครับ ถ้ามันเล็ดลอดหลุดผ่านเจ้าตัว circuit breaker ตัวนี้เข้ามานะก็จะถูก ตัวเนี้ยดึงลงกาวอีกทีหนึ่งซึ่งการต่อนี่จะต่อทางฝั่งขาออกของ circuit breaker นะครับ DC ตัวนี้ นะสำหรับท่านไหนที่สงสัยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ระบบมันใช้งานได้เสถียรขึ้นนะครับ ในหน้าฝนก็ ลองซื้อหามานะครับนะป้องกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัว Control Charge นะครับ บางรุ่น ก็จะมี option นี้มาแล้วนะครับนะก็จะมี option นี้มาแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราเสริมตัวนี้เข้าไประบบของเราก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับ หากตัวนี้ ตัดก่อนหรือไม่ตัดนะครับ Control Charge ก็จะมีอยู่ภายในอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงที่เราต่อ โซลาร์พาเนลหรือแผงโซลาร์เซลล์เข้าไป นะครับ ก็จะเป็นการป้องกันได้หลาย step ก็จะทำให้ระบบของเราปลอดภัยขึ้นนะครับสำหรับท่านไหนที่สงสัยว่า ต่อก่อนหรือต่อหลังนะครับ เข้า circuit breaker ก็คือต่อหลังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีอยู่แล้วนะครับจำเป็นต้องใส่ไหม นะเพื่อ ให้ระบบนะครับมันปลอดภัยมากที่สุด นะเราก็เสริมเข้าไปได้นะครับ เราก็เสริมเข้าไปได้ แต่ถ้าท่านไหนยังไม่มีในเจ้าตัว control charge นะครับ ก็ควรที่จะต่อเสริมเข้าไปนะครับ ให้ระบบของเราไม่มีปัญหานะครับ นะขณะนี้ผมก็ใช้งานอยู่นะครับ ใช้งานอยู่แรงดันก็ตามนี้นะครับ มาดูกระแสชาร์จนิดนึงสำหรับท่านไหนที่ ยังไม่เห็นนะครับ กระแสชาร์จตอนนี้อยู่ที่ 44 แอมป์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ 616 วัตต์ ตัวนี้จะ maximum อยู่ที่ 60 แอมป์นะครับ เมื่อกี้ได้ 40 ตอนนี้ตกลงมาแล้วนะครับ ในหน้าฝนนะ จะมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ในหน้าฝนนะ ถ้ามาสังเกตนะครับ ก็จะเห็นเลยว่า มันมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับของ ในส่วนของกระแสชาร์จนะครับ 13.5 โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นอยู่กับกระแส ชาร์จนะ 40 แอมป์นะครับ ดึงไปใช้งานตลอดอยู่ที่ประมาณ 3% นะครับ 3% ของ 3,000 วัตต์ก็ลองคิดดูนะครับว่ามันดึงไปที่กี่วัตต์ ตัวนี้จะดึง run ยาวนะครับ run ยาวๆเลยนะ ยกเว้นถ้าวันไหนที่ผมต่อโหลดพวกเครื่องซักผ้า นะก็จะมีการดึงวัตต์เพิ่มนะครับ ดึงวัตต์เพิ่ม นะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ ใช้งานระบบโซลาร์เซลล์นะต้องการสอบถามในส่วนที่ มีข้อสงสัยนะครับ ในส่วนที่ผมสามารถตอบได้ก็จะตอบให้เลยนะในส่วนที่ทดสอบทดลองแล้วหรือใช้งานแล้วนะครับ หรือท่านไหนอยากจะแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ